สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง BETSAND โปรแกรมฟุตบอลวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายนเวลาตี 2:45 นาทีครับ ในรายการยูโร 2024 รอบคัดเลือกเป็นการโคจรมาเจอกันของทัพน้ำเงินแดงลิกเตนสไตน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกส สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ Betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้ว 4 ครั้งครับ เป็นทางด้านทัพฝอยทองที่ทำได้ดีกว่าหลังเก็บชัยมาได้ 3 เสมอไป 1 ส่วนสถิติ 5 เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านทัพน้ำเงินแดงลิกเตนสไตน์ผลงานถือว่าย่ำแย่มากครับ หลังพวกเขาไม่ชนะใครเลยมา 20 เกมติดต่อกัน และทั้ง 20 เกมเขาคือผู้แพ้รวดทั้งหมดครับ ส่วนผลงานนอกบ้านก็ไม่ต้องพูดถึงครับ แพ้รวดมาแล้ว 11 เกมติดต่อกัน เกมนี้ด้วยการนำทัพของคอนราดฟุตสตักจะพาทัพมาในแผน 3-5-2 ครับ โดยจะมีเบนจามินบูเซลรับหน้าที่เฝ้าเสา ซานโดวีเซอร์ บัญชาเกมแดนรับ มาเซลบูเชลคุมเกมแดนกลาง และคู่กองหน้าจะเป็นเดนิสลาโนวิกกับจูเลียนฮาเรอร์ครับ ส่วนสถิติ 5 เกมหลังของทางด้านทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสครับ ผลงานถือว่าทำได้ดีต่อเนื่องเก็บชัยได้เป็นกอบเป็นกำ หลังพวกเขาฟาดชัยมาได้ 8 เกมติดต่อกัน ส่วนผลงานนอกบ้านก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับ หลังพวกเขาเก็บชัยนอกถิ่นมาได้ 5 เกมติด เกมนี้ด้วยการนำทัพของโรเบโต มาร์ติเนสจะพาทัพฝอยทองมาในแผน 4-3-3 โดยจะมีดิโอโก้ คอสตารับหน้าที่เฝ้าเสา รูเบน ดิอาส กับอันโตนิโอ ซิลวายืนเป็นคู่เซนเตอร์ บรูโน่ เฟอร์นันเดส บัญชาเกมแดนกลางและคริสเตียโน โรนัลโดครับเป็นตัวทีเด็ดในแดนสุดท้าย เกมนี้เปิดเรทราคามาที่ทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสต่อลิกเตนสไตน์อยู่ที่ 3 ลูกครึ่งครับ เกมนี้ต้องบอกว่าทางด้านลิกเตนสไตน์ต้องเปิดบ้านรับศึกอย่างหนักแน่นอนครับ เพราะพวกเขามีฟอร์มที่ย่ำแย่สุดๆ หลังไม่ชนะใครเลยมา 20 เกมติดต่างจากคู่แข่งทีมชาติโปรตุเกสที่พวกเขามีฟอร์มที่ดูดีอย่างต่อเนื่อง เกมรุกและเกมรับประสานงานกันได้อย่างลงตัวเกมนี้แม้จะเป็นฝ่ายเล่นนอกบ้าน แต่โดยฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่าและขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่า เกมนี้ทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสบุกเก็บชัยเหนือลิกเตนสไตน์คาถิ่นได้อย่างแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ